ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท สตง.ขออภิวาทพระทรงศรี เฉลิมขวัญภูบดินทร์ปิ่นจักรี น้อมถวายภักดีพระภูมิพล ทรงเป็นต้นแบบอย่างความประหยัด จริยาวัตรพิพัฒน์ไทยไปทุกหน ฉลองพระบาทและหลอดยาสีพระทน ทะประทานมาให้ยนเพื่อดลใจ 84 พรรษามหาราช เฉลิมราช เฉลิมรัฐนิรัติสัย ฉลองการ เฉลิมก้อง ฉลองชัย เฉลิมสมัยภูวนัยไทยภักดี สตง.ขอถวายชัยมงคล เจริญชน เพ็ญพิพัฒน์จรัสศรี เชิญไตรรัตน์ปวงเทวันทั่วธานี ดลเทิดทะพระจักกีทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวจีรดาสุภประเสริฐ ผู้อำนวยการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาค พร้อมด้วยข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 10 จังหวัดพิษณุโลก